ชานเมืองกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเป็นที่ตั้งของ Star City ศูนย์ฝึกนักบินอวกาศซึ่งเป็นศูนย์กลางของแผนการส่งคนขึ้นสู่อวกาศของรัสเซียมานานกว่า สี่สิบ ปีณ ศูนย์ฝึกจำลองของศูนย์อวกาศนานาชาตินักบินอวกาศชาวรัสเซียเกนนาดี พาดากานักบินจากนาซาไมเคิลบารัตและนักท่องอวกาศชาวฮังการีนชาลซิโมนีได้เข้ารับการทดสอบคุณสมบัติเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขากำลังเตรียมตัวจะทะยานขึ้นจากไบคอนอร์สเปซเซ็นเตอร์ในคาซัคสถานเพื่อมุ่งหน้าสู่ศูนย์อวกาศนานาชาติ ลูกทีมใช้เวลาทั้งวันฝึกซ้อมการตอบสนองต่อปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติภารกิจ พาดาก้ากล่าวว่าพวกเขาคงจะยุ่งมากหลังจากไปถึงศูนย์อวกาศ
นอกเหนือจากแผนงานด้านวิทยาศาสตร์แล้วเรายังต้องรับยานขนส่งสองลำแล้วก็กระสวยอวกาศสองลำที่มาเทียบท่ารวมถึงเตรียมยูนิตเพิ่มเติมเพื่อเชื่อมต่อกับยานโซยุสเพื่อให้สถานีสามารถรองรับคนได้หกคนพร้อมกับยานกู้ภัยอีกสองลำและก็ในช่วงท้ายเรายังคาดว่าเราจะได้พบกับยานอวกาศลำแรกของญี่ปุ่นด้วยนะครับมีงานมากมายเลยนะครับที่รอเราอยู่นะครับ
สำหรับนักท่องอวกาศชาลซิโมนีแล้วนี่ถือเป็นครั้งที่สองของเขาเขาจ่ายเงิน ยี่สิบห้า ดอลลาร์สำหรับครั้งแรกแต่ไม่มีการเปิดเผยค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ รัสเซียมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับภารกิจที่กินเวลานานในอวกาศ และที่ศูนย์อีกแห่งในกรุงมอสโกนักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางสู่ดาวอังคารในอนาคต แต่มันก็เป็นดาวที่ใกล้ที่สุดเพียงดวงเดียวที่มนุษย์สามารถไปเยือน และได้มีการนำหุ่นยนต์มาปฏิบัติภารกิจเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมของดาวอังคาร ภารกิจดังกล่าวต้องใช้เวลาอยู่ห่างจากโลกเป็นเวลาหลายปีในสภาพแวดล้อมที่แรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ ระยะทางที่ใกล้ที่สุดจากโลกไปดาวอังคารคือ ห้าสิบหก ล้านกิโลเมตร แต่จุดที่ไกลที่สุดมีระยะทางไกลกว่านี้เจ็ดเท่า แม้จะมีการคำนวณระยะเวลาการเดินทางไปในช่วงที่โลกกับดาวอังคารอยู่ใกล้กันแต่ขากลับก็จะมีระยะทางที่ไกลมากยิ่งขึ้น นี่จึงทำให้นักวางแผนภารกิจอยากรู้ว่าลูกเรือต้องมีคุณสมบัติใดบ้างเพื่อให้การเดินทางสู่ดาวอังคารประสบความสำเร็จ แผนงานที่ชื่อว่า Mars ห้าร้อยจะทดสอบความแข็งแกร่งของอาสาสมัครหกคนที่ขังตัวอยู่ในยานอวกาศใต้ดินเป็นเวลาอย่างน้อย ห้าร้อย วัน โดย European Space Agency คือส่วนสำคัญของการทดลอง Mars ห้าร้อย นี้
เรามองกันว่าเวลา ห้าร้อย วันนั้นเอ่อเพียงพอต่อการทดสอบยาน แล้วก็เพียงพอต่อการประเมินสภาพของผู้ถูกทดสอบที่อยู่ภายในห้อง แล้วก็ วิธีการ รับมือ รวมถึงหนทางในการสนับสนุนด้านการแพทย์ ระหว่างการเดินทางไป ดาวอังคารด้วย
อาสาสมัครจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งแบ่งเป็นหกส่วนประกอบไปด้วยห้องพักอาศัยพร้อมเคบินส่วนตัวห้องออกกำลังกายห้องเก็บอาหารและสิ่งของห้องชีวการแพทย์ห้องแลบและห้องที่จำลองสภาพพื้นผิวดาวอังคาร